ย สวัสดีครับ วันนี้เจอกันดึกอีกเหมือนเดิมเลย วันนี้มีของเก่านะครับฮัลโหลฮัลโหลอ่ะมีคนทักแล้วเห็นนิดนึง ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับรอ สวัสดีครับคนนี้น่าจะเป็นน้องฟ้านะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม สวัสดีครับน้องฟ้า โอเค มาทันเพิ่งมาครับน้อง BNKTV นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอยากให้อ่านชื่อก็พิมพ์ชื่อเล่นตัวเองนะครับไว้ด้านหลังได้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่นิกจะอ่านชื่อนะครับพิมพ์ชื่อตัวเองได้เลยสวัสดีครับน้องเกตจ้าใช่ไหมเกตจ้า Channel ครับ สวัสดีนี่ยังไม่นอนนี่หรือว่าปิดเทอมกันแล้วครับโอ้โหนี่เข้ามาหลากหลายมากๆเลยทีเดียวสวัสดีครับสวัสดีน้องเฟิร์สครับคุณแบงค์234ครับ ดีแซนนะครับสวัสดีครับ กลัวอ่านชื่อ user ของ น้องๆแล้วเพื่อนๆผิดนะครับก็ถ้า อยากให้อ่านชื่อนะครับพิมพ์ชื่อเล่นมาด้วยเผื่อพี่นิกจะจำได้ด้วยนะครับวันนี้ที่บอกว่ารีวิวไอ้เจ้า magnet นะครับที่พี่นิกถ่ายรูปไว้ให้เห็นนี่ครับนี่ตัวนี้มันออกมานานมากแล้วนะครับแล้วมันก็เป็นของค้างสต็อกนะครับ <coughs> เป็นของค้างสต็อกของพี่นิก สักพักแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้หยิบมารีวิวสักทีวันนี้ว่างๆคือเรื่องของเรื่องเนี่ยอยากคุยนะฮะคิดถึงทุกคนมากๆเลยแล้วก็เมื่อวานมีลงคลิปไปได้ดูไหมไปคีบตุ๊กตาอีวุยใครยังไม่ดูก็อย่าลืม จบไลฟ์สดก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับทีนี้อ่ะโหวันนี้เม้นกันเยอะมากๆเลยสงสัยจะปิดเทอมแล้วนะครับ สวัสดีครับน้องฟ้าก็ยังทักมาอยู่เนอะน้องโยกสวัสดีครับน้องโยกคุณ วิรักนะครับพี่นิกอะไรเนี่ย พี่นิกชอบไลฟ์สดตอน 4 ทุ่ม 54 นี่ 4 ทุ่ม 54 แล้วเหรอพระเจ้านี่ 5 ทุ่มใกล้จะ 5 ทุ่มแล้วนะครับก็เจอกันดึกๆสำหรับใครที่รอบดึกนี่ก็พิเศษหน่อยนะส่วนใครที่เจอกันตอนเช้านะครับถ้าเห็นคลิปนี้ตอนเช้าอันนี้เป็นรอบรีรันแต่ว่าไม่เป็นไรนะคลิปไหนก็ได้เจอกันเหมือนเดิมนะครับก็ยังเม้นด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ดูรอบรีรันนะครับก็ วันนี้อย่างที่บอกครับมีรีวิวในส่วนของตัว magnet ตัวนี้ซึ่งไม่น่าจะมีขายแล้วครับที่ 7-Eleven ตอนนี้มันมีแพ็คใหม่ออกมาแล้วนะครับใครซื้อมาบ้างแล้วตัวใหม่เนอะเป็นเหมือน เป็นฉากโปเกมอนนะครับ โอเคเดี๋ยวอ่านเม้นแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราแกะซองกันดูนะครับ น้องหยกบอกปิดเทอมแล้วค่ะเลยได้ดูเยี่ยมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวปิดเทอมแล้วน่าจะได้เจอกันบ่อยเนอะ สวัสดีครับน้องเน็บเน็บนะครับน้องบาสสวัสดีครับน้องฟ้า เรียกแล้วน้องฟ้านี่เรียกมาตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะ จะนอนแล้วค่ะโอเค ไม่เป็นไรสำหรับใครที่นอนนะครับก็ฝันดีแต่อย่าลืมพรุ่งนี้เช้าตื่นมาดูคลิปนี้ย้อนหลังด้วยเนอะโอเค อ่านเม้นไปสักพักแล้วทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับสวัสดีกี่คนเนี่ย สวัสดีทั้ง10กว่าคนด้วยนะครับตอนนี้ใครที่ดูรอบสดมาไม่ทันเป็นรอบรีรันก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ ตัวนี้ ออกมาไม่น่าจะมีขายแล้วนะครับ อาจจะมีหลงบางเซเว่นแต่ว่ามันก็มีชุดใหม่ๆออกมาเยอะมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดอมรสโกโก้นะครับ เคลือบสีแล้วก็ข้างในจะแถม magnet นะครับ อ่ะ ถ้าเตรียมพร้อมนะครับจำชื่อโปเกมอนภาค XYZ ไว้ในหัวแล้วเดี๋ยวมาบอกพี่นิกนะครับว่ามันได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ พร้อมแล้วฉีกเลยนะ แกะด้านนี้ดีกว่า ยังเม้นได้นะครับ ปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมส่วนใหญ่น่าจะเป็นน้องๆที่ยังเรียนอยู่นะครับ ก็ ปิดเทอมแล้วใช่ไหม แกะออกมาครับซองแรกอันนี้ก็จะเป็นขนมนะครับ เป็นเม็ดอมรสโกโก้นะครับ เราข้ามไปครับ โอ้โห อยากให้ดู คือ <coughs> ในหลายๆคลิปเนี่ย อย่างละคลิปล่าสุดที่เป็น คีบตุ๊กตานะครับ อีวุย ตัวละครตัวนี้ครับ เป็นตัวละครที่น้องๆบอกชอบมาเยอะเหมือนกัน นั่นคือแต่นานชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรเม้นครับ รอบสดเม้นได้เลยครับ นิมเฟีย น่ารักมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น magnet เดี๋ยวแกะออกมาจากแพ็คให้ดูเลยครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นแล้วแหละ เพราะว่ามันเคยวางขายใน 7-Eleven เมื่อน่าจะเป็นเดือนหลายเดือนก่อนนะครับ นี่เห็นไหม น่ารักน่ารัก นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ งานใช้ได้เลยครับ บางแบบนี้ก็สามารถติดตู้เย็นให้ตู้เย็นเปลืองไฟเล่นได้นะครับ นิมเฟียใครชอบนิมเฟียบ้าง เม้นบอกได้เลยนะ เดี๋ยวแกะอีกซองนึงแล้วเดี๋ยวขออ่านเม้นใครมีอะไรก็พิมพ์บอกด้านล่างได้เลยนะครับ ตัวนี้จำไม่ได้แล้วว่าห่อเท่าไหร่แต่ล่าสุดอะเหมือนทาง Apex นะครับ Apex Food เนี่ยก็คือ มีลิขสิทธิ์โปเกมอนตัวใหม่มานะ ผมเห็นที่เซเว่นวางขายแล้ว อันนั้นอะซองละ10 บาท แต่อันนี้จำไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะซื้อมาสักพักแล้ว ได้ตัวอะไรได้ตัวอะไรได้ตัวอะไร นี่เหมือนเสื้อเลยเหมือนเสื้อเลยใบโปเกบอลครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีแบบลายโปเกบอลมาด้วย ตอนแรกนึกว่าจะเป็นโปเกมอนทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูขนาดแล้วกัน เจอกันรอบสดๆ ชิวๆแบบนี้นะครับ ใครที่ดูย้อนหลังแล้วแบบบางทีอ่านเม้นต์บ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากไม่อยากดูก็กดข้ามได้นะครับ นี่ เจ๋งมากๆเลยครับให้ดูใกล้ๆ เทียบกับนิมเฟียมีครับ น่ารัก ไปติดให้รกตู้เย็น จริงๆมันก็สามารถไปติดอย่างอื่นได้นะครับ ที่มันเป็นเหล็กอะครับ กล่องเหล็ก ใครพกกล่องดินสอเหล็กไปโรงเรียนพวกนี้ก็แปะได้นะครับ ถ้ายังแบบ ใช้กันอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวพักอ่านเมนแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ค่อยมาแกะดูพี่นี้มีอยู่กี่ซองเนี่ย 3 4 5 6 7 มี7ซองนะครับ ตอนนี้แกะไป2เหลือตั้ง5เนี่ย โอเค นี่โอ้โห นิมเฟีย มีคนบอกว่านิมเฟีย มีคนบอกว่าไม่รู้ มี น้องสุพนันเรียกพี่นิกครับ ว่าไงเอ่ย อยากคุยอะไรกันเม้นบอกด้านล่างได้เลย มาเก็บไม่ทัน เดี๋ยวต้องไปซื้อบ้างแล้วมันไม่มีขายแล้วนะครับน้องฟ้า <laughs> ถ้าจำไม่ผิดพี่นิกว่าไม่มีขายแล้วแต่ล่าสุดมันมีตัวใหม่มานะครับ ซื้อแล้วไปโยนไว้ไหนวะเนี่ยไม่เป็นไร ก็วันนี้ดูตัวนี้ไปก่อนครับแต่ตัวใหม่อ่ะล่าสุดมันจะเป็นเหมือนเป็นฉากโปเกมอนแล้วก็เป็นโฟมเนื้อนิ่มๆนะครับเดี๋ยวยังไงเร็วๆนี้น่าจะได้ดูคลิปรีวิวกันเนาะ10 บาทเหรอเออใช่ใช่พี่ก็ว่าน่าจะ10 บาทนะครับ น้องดีแซนนะครับ มาไม่ทันอะไรมาทันเหลืออีกตั้ง5ซองนะครับนี่ เราจะแกะกันต่อนะครับ เหลืออีก5ซองนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายจะให้ดูกันซ้ำอีกทีเนอะว่าได้ตัวอะไรอ่ะถ้าพร้อมแล้วแกะกันต่อเลยดีกว่า ปกติปิดเทอมนี่ทำอะไรกันครับแบบปิดเทอมแล้วแบบไปเรียนพิเศษหรือว่า เล่นเกมอยู่กับบ้านนะหรือว่านอนดูการ์ตูนทั้งวันหรือว่าดู YouTube นะครับก็เม้นบอกด้านล่างได้นะครับอยากรู้เหมือนกันเลยว่าปิดเทอมแล้วทำอะไรกันบ้างอ่ะ เฮ้ยถูกใจคนที่ชอบแก๊งวุยเลยได้แก๊งวุยอีกแล้ว พร้อมยัง ปึ้ง ได้อีวุยอีกแล้ว <laughs> อยากได้แบบ กบไหมฟอกโกะอะไรพวกเนี้ย เคโรมัตสึอะไรเงี้ยหายไปไหนหมด ให้ดูอีวุย เทียบกับนิมเฟียครับร่างพัฒนา นี่ งอ ส่วนใครที่เล่น pokemon go นะล่าสุดเนี่ยอย่างอีวีก็พัฒนาร่างได้นะครับเป็นเอฟี่กับแบ็กกี้ด้วยนะใครยังเล่นอยู่ก็อย่าลืมไปพัฒนากันได้อ่ะแกะกันต่อเลยแล้วกันอีก ซองหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สำหรับคนที่ดูรอบ rerun นะครับตัวนี้พี่นิกย้ำอีกรอบหนึ่งน่าจะไม่มีวางขายแล้วนะครับเพราะมันออกมานานแล้วก็คือดองไว้นั่นเองนะครับไม่ว่างมาถ่ายสักทีโดดไปถ่ายไอ้นู่นไอ้นี่นะครับ เลยไม่ได้ถ่ายตัวนี้เพราะว่าเห็นว่าที่หน้าซองจะ ติดไว้ด้วยนะครับว่า only on 7 นะครับก็คือวางขายที่7อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ได้อะไรฉีกแล้วก็โยนไว้ก่อน ตัวนี้อีกแล้ว ใบให้เป็น starter นะครับภาค X Y Z ตัวนี้ ฮาริมารอนโปเกมอน starter นะครับก็เป็นหนึ่งใน3ตัวที่คนอาจจะชอบน้อยแต่ว่าก็มีน้องๆหลายคนนะครับเวลาพี่นิกเม้นถามนะครับแบบให้แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนี่ยก็มีคน ชอบเจ้าฮาริมารอนอยู่นะ มันมีจุดเด่นอะไรจริงๆมันเป็นคือตัวอะไรอ่ะมันคือหอย <laughs> ไม่ใช่หอยเนอะมันเป็นพืชอ่ะ แต่ตัวมันเหมือนนึกไม่ออกอ่ะตัวนิ่มป่ะเขาเรียกตัวนิ่มไหม นี่ครับ เทียบกับโปเกมอนเมื่อกี้ ตอนนี้เราได้4ตัวแล้วนะ เดี๋ยวพักอ่านเม้นต์หน่อยนะครับครึ่งทางกันแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับพิมพ์ข้อความตามด้วยชื่อเล่นด้านหลังได้นะครับจะได้อ่านชื่อด้วยนะ ผมชอบนิมเฟียอีวุยนะครับน้องจอน น้องหยกแฮปปี้หนูก็ชอบอีวุยนะครับโหคนชอบอีวุยเยอะเหมือนกันตัวเล็กคืออะไรครับคุณน็อตปะอ่านว่าอะไรเนี่ย ทำเกมหลอน พี่เป็นคนภาคกลางนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ วิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวนนทบุรีกับกรุงเทพนะครับ ก็ น้องฟ้าบอกว่าฮาริมารอนเป็นอะไรเการัด เการัดผสมเม่นเหรอ <laughs> ใช่มี 20 แบบครับ มันสะดุดมากๆเลย คืออินเทอร์เน็ตน้องสะดุดหรือว่าของพี่สะดุด ฮะ สายย่อคอม2นะครับ บอกว่าเพิ่งมานะครับ ชื่อน้องอะไรเนี่ย น้องทิมหรือเปล่าเอ่ย โอเค ทีนี้ยังเหลืออีกหลายซองนะครับ ที่ยังไม่ได้แกะนะครับ รอบนี้เป็นรอบไลฟ์สดนะครับ ก็สามารถเมนด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวเราแกะดูกันต่อ ไม่มีขายแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ตัวละคร ได้ตัวละคร ตัวละครตัวนี้ คือตัวอะไร เม้นบอกหน่อย อึ้ง ฮ่าฮ่าซีตรอนนะฮะ ตัวนี้ก็มีหลายคนชอบ ผมเคยเห็นน้องคนนึงตั้ง user YouTube นะครับ user ตัวเองเนี่ยว่าชื่อซีตรอนด้วยนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่ง ตัวละครที่มีคนพูดถึงเยอะเหมือนกันนะครับ ของภาค XYZ นะครับ ตอนนี้ใครดูโปเกมอน XYZ บ้างนะครับ ก็มีฉายทาง YouTube ด้วยใช่ไหมแล้วก็มีทาง True เนอะช่อง True แล้วก็มีรีรันใน YouTube นะครับ พี่นิกก็ตามไปดูใครอยากไปเม้นต่อพี่นิกก็ไปดูตามคลิปนะครับ ที่เวลาช่อง โปเกมอน Official Thailand นะครับ หรือเพจ pokemon Together นะฮะเขาก็จะมี การ์ตูนลงใช่ไหมเป็นคลิปพี่นิกก็มีแวะไปเมนบ้างนะครับ ไปทักได้นะครับ แบบพี่นิกก็มาเนี่ยพี่เห็นแบบเคยมีน้องๆมาทักกันนะครับ ทีนี้เรายังเหลืออีกหนึ่งซอง กี่ซองเนี่ย อันนี้แกะไปแล้ว อันนี้หนึ่งซองนะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งที่ แกะออกมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ออกจากซองนะครับ ตัวนี้ตัวเด็ดเลย ถือว่าไม่ได้นี่ถือว่าพลาดนะครับสำหรับ แพ็กเกจนี้นะครับ นี่ ซาโตชิคุงนะครับ อย่าลืมนะครับ รอบนี้เป็นรอบไลฟ์สดก็ยังเม้นคุยด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวก่อนซองสุดท้ายเรามาอ่านเม้นอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ เท่ากับว่าตอนนี้เราได้ตัวละคร2ตัวแล้วนะครับ นี่เป็นตัวละครนะครับ นี่ สวยงามมากๆอ่ะทีนี้เหลืออีกหนึ่งซองที่ยังไม่ได้แกะเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันทีนี้ขออ่านเม้นน้องๆก่อนนะครับ ก็เม้นด้านล่างได้นะครับ ส่วนใครที่ดูรอบรีรันนะครับ ไม่ต้องเสียใจนะครับ เจอกันตอนเช้าตอนบ่ายหรือว่าหลังจากคลิปนี้ออกไปนะครับ ก็ ยังพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับ ใครเคยซื้ออันนี้แล้วได้ครบ 20 แบบไหมนะครับ หรือว่ามีตัวไหนตัวเด็ดๆก็เม้นบอกได้นะครับ เพราะตอนนี้ไม่น่าจะมีขายแล้วนะครับ ทีนี้โอ้โหเม้นเยอะมากๆเลย น้องฟ้าบอกเปิดเลยพี่เปิดเลยเปิดเลยนะฮะ คุณสิริรัตน์บอกว่าค่ะ ตัวอะไรครับยูเลกาเหรอ อ๋อซีตรอนะฮะ ทีนี้จะเลิกติดตามแล้วใครเอ่ย ทำไมพี่นิกได้อย่างนี้อ่ะผมไม่ได้เลยนะฮะแสดงว่าตอนนั้นได้ตัวอะไรกันนะครับเม้นบอกหน่อยจริงๆพี่นิกซื้อดองไว้นานมากนะครับอย่างที่บอก พี่นิกกินข้าวยังน้องหลิงหลิงนะครับ5 ทุ่มกว่ากินแล้วสิ คือจริงๆที่ไลฟ์ช้าเพราะว่าติดดู I Can See Your Voice เนี่ย <laughs> ก็เลยแบบเอ้ยรอจบปุ๊บอาบน้ำมาอะไรเงี้ยกว่าจะเสร็จก็5 ทุ่มเลยนะครับเจอกันดึกหน่อยเนาะ น้องแบงค์บอกน้องอะไรนะ BNK เหรอบอกว่าทำไมวันนี้พี่นิกหล่อจังเลยอะว่าจะไม่อ่านแล้วนะฮะเม้นอวยแบบนี้ <laughs> ไม่หรอกครับนะโอเคขอบคุณมากที่ชมกันนะครับแล้วก็ผมได้ฟอกโกะน้องฟ้าได้ฟอกโกะพี่นิกอยากได้ฟอกโกะอะ พี่จะถ่ายทอดสดตอนไหนครับน้องนอสซ่าป่ะคือจริงๆอ่ะโดยปกตินะครับตั้งแต่ไลฟ์สดมาเนี่ย4 EP นะครับก็จะแบบ2 ทุ่ม up ตลอดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบเคลียร์อะไรได้หมดแล้วนะครับรอบๆตัวแล้วก็แบบเงียบแล้วนะฮะก็จะสามารถจะพูดคุยกันได้แบบชัดเจนหน่อยเนอะ ส่วนใหญ่คือช่วงปิดเทอมเนี้ยถ้าใครสะดวกนะครับหลัง4 ทุ่มเนี่ยอาจจะได้เจอกันแบบวันเว้นวันนะครับสลับกับคลิปที่ลงหลักเนอะก็มาเจอกันได้นะครับส่วนอย่างที่บอกมารอบสดไม่ทันเจอรอบรีรันก็ได้นะครับก็เม้นคุยกันได้พี่นิกตอบเม้นตลอดนะครับ น้องอะไรเนี่ยไบมอนทีวีนะครับบอกว่ากี่บาทเมื่อกี้มีน้องบอกมา10 บาทนะครับเพราะว่าพี่นิกซื้อจำไม่ได้แล้วเนอะ การ์ตูนโปเกมอนซันมูนออกวันไหนเห็น teaser เหมือนกันเนอะยังไม่แน่ใจเลยนะครับ ไม่มีข้อมูลเลยนะ พี่คะหนูดูโปเกมอน XY ชอบมากเลยครับน้องหยกอันนี้พี่จำได้เนอะ โอเคคุณคมกิจนะครับโปเกมอน Official Thailand ZXY สวัสดีครับสวัสดีนะครับ หนูอยากได้ซาโตชินะครับน้องปลายฟ้า ซาโตชิเนี่ยพี่ยังคิดว่าโชคดีอ่ะได้ตัวละครหลักอะไรเงี้ยครับ พี่นิกเป็นอะไรกับพี่เบบี้โมจิโกะ แล้วไปเห็นได้ไงนะครับว่าพี่ไป โผล่ ปรากฏตัวกับน้องโมนะครับ แสดงว่าน้องหลิงหลิงนี่ก็ติดตามนะครับหลายช่องอยู่เหมือนกันเนาะ คุณอะไรเนี่ย เลอดีรักอ่านยากมากๆเลยนะครับพิมพ์ว่าใช่เหรอ <laughs> นะครับอย่าลืมพิมพ์ชื่อเล่นตามหลังนะครับจะได้อ่านง่ายๆหน่อยเนาะทีนี้อ่านเม้นครบแล้วนะครับก็เหลือ1ซองสุดท้ายตอนนี้เราไลฟ์สดไปกี่นาทีแล้วเนี่ยนานมากๆเลยนะครับ ไหนไหนขอดูหน่อยโอ้เกือบ15นาทีแล้วนะครับสวัสดียังทั้ง17คนที่ยังอยู่ด้วยกันตลอดนะครับ น่าจะเป็นซองสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วเนอะที่จะได้คุยกันนะครับฉีกแบบนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วตัวสุดท้ายที่เราจะได้ลุ้นกันนะครับตัวอะไรวะ ตัวนี้โคตรเซ็งจริงๆถ้าได้ก่อนหน้านี้จะไม่เซ็งแต่เป็นตัวสุดท้ายก็เซ็งมากๆเลยครับ นึกชื่อไว้นะครับตัวนี้เป็นโปเกมอน ไอ้ปลาหมึกมาทำไมเนี่ยตัวสุดท้ายนึกว่าจะได้แบบฟอกโกหรือว่าเคโรมัสสึนะครับ ตัวสุดท้าย ปิดจ็อบจริงๆเลย ไหนใครรู้ชื่อตัวนี้นะครับเมนบอกด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ สรุปกันนะครับตัวนี้พี่นิกไม่แกะเพราะว่าไม่ชอบนะครับ นี่ได้นะครับ Monster Ball ได้ตัวละคร2ตัวด้วยนะครับแล้วก็นิมเฟีย เหมือนจะได้เป็นอย่างแบบอย่างละคู่นะครับเดี๋ยวให้ดู ตัวละครก็จะได้เป็นซาโตชินะครับกับซีตรอนเนอะแล้วก็แก๊งวุยเราก็ยังได้เป็นนิมเฟียนะครับแล้วก็อีวุยนะครับอุ้ย แล้วก็ฮาริมารอน นี่ แล้วก็ โปเกบอลนะครับ มันก็ไอปลาหมึกง่ายๆ <laughs> หนึ่งตัว ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบแวะมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับตัวนี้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 ไม่มีขายแล้วนะครับ ราคาน่าจะ10 บาทนะครับอย่างที่น้องๆเม้นบอกมานะครับ น้อง BKNTV พี่นิกรีวิวโปเกมอนอีก รีวิวโปเกมอนอีกได้ไหมมีเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้หลายๆคนในช่องอาจจะเบื่อนะครับสลับไปแบบมีโปเกมอนเรื่อยๆนะครับก็เร็วๆนี้อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนอะแต่ว่า ในส่วนของเล่นโปเกมอนเนี่ยด้วยความที่แบบชอบอยู่แล้วแล้วช่วงนี้มันก็หลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยเยอะมากๆเลยนะครับก็จะมีเรื่อยๆส่วนโจ๊กคนอที่มีน้องๆหลายคนถามมานะครับคือ คลิปนะครับรอลงแล้วแต่อีกแป๊บนึงเดี๋ยวได้เจอมันมีเลทเวลาที่จะต้องลงนะครับก็ได้เจอกันเร็วๆนี้ใครซื้อโจ๊กคนอแล้วก็อย่าลืมนะครับ ได้ตัวอะไรบ้างนะครับพี่นิกได้ตัวแบบซ้ำกันเยอะเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันเนอะ สำหรับคลิปนั้นไม่พลาดเลยนะ เสื้อเท่นะครับใช่ใช่ใครรู้บ้างครับเสื้อตัวนี้พี่นิกได้มาจากไหนข้างหลังมีพิกาจูด้วยนะให้ดู เห็นไหมเห็นไหม นี่ครับ เสื้อตัวนี้ โปเกมอนนะฮะ ข้างหลังมีพิกาจูด้วยน้องปลายฟ้าบอกว่าอะไรเนี่ย ไม่อีกละคืออะไรครับเซเว่นใช่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับอะไรอะไรก็อยู่ในเซเว่นหมดเลยนะครับโปเกมอนก็เพิ่งจะได้มาจริงๆก็แบบซื้อไปแล้วแล้วก็ มันต้องสั่งประมาณเดือนหนึ่งอะครับที่แบบว่าใช้สิทธิ์แลกซื้อตอนนั้นอะแล้วก็หายไปเลยเนาะ ใช่ซื้อจากเซเว่นนะครับก็สั่งมาแล้วก็มันก็มีไซส์เดียวนะครับเนอะแล้วก็มีไซส์เด็กที่พี่นิกเห็น น่านอยากได้บ้างนะครับน้องหยก โอเคไลฟ์มาสักพักแล้ววันนี้ดีใจจังเลยได้เจอคนหลายๆคนนะครับแล้วก็ได้น้องชื่อใหม่ๆหลายคนขอบคุณที่คุยกันเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนนะครับที่ดูอยู่นะครับแต่ยังไม่เคยพูดคุยกันก็อย่าลืมนะครับเม้นคุยด้านล่างได้แม้จะเป็นรอบรีรันนะครับก็ตามส่วนใครที่ไม่ทันรอบสดนะครับก็ไว้เจอกันใหม่นะครับในรอบหน้า เม้นด้านล่างคุยกันได้นะครับไม่ว่าจะรอบสดหรือรอบรีรันเนอะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ดูกันนะครับในส่วนของรีวิวไอ้ตัวนี้ magnet โปเกมอนที่พี่นิกค้างเอาไว้นะครับแล้วก็เรายังมีนะครับพรุ่งนี้ ใครดูบ้างมีอันนี้อีก แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ คือหาเรื่องมาคุยอะแต่ถ้าจะมาคุยกันอย่างเดียวใช่ไหมมันก็จะเซ็งใช่ไหมครับก็หยิบของเก่าที่อาจจะไม่ได้รีวิวมาแล้วกันเนอะแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พี่นิกไปแล้วนะบ๊ายบายฝันดีครับทุกคนแล้วก็อรุณสวัสดิ์สำหรับคนที่ดูรอบเช้าด้วยนะครับแล้วก็ ไว้พบกันใหม่แล้วกันนะไปละบ๊ายบาย ยูฮูยูฮู ไปแล้วนะ